สิทางไหน ดึกนี่ยังไง ทิ้ง ขึ้นยังกลาง เต็มต่ำต่ำตัวบ่ตายบ่ตาย ต่ำ หมดลงไปแล้วนะครับ โอ้ย หมดลงไปแล้วนะครับน้าโตโต้ดำลงไปแล้วนะครับไปหาแล้วนะครับ เห็นมั้ง เห็นแล้วนะครับเห็นแล้ว เจอแล้วนะครับเจอปลาชะโดแล้วนะครับ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงที่ทุ่นเลยนะครับ นี่ไงขึ้นมาแล้วนะครับว้าวปลาชะโดขึ้นมาแล้ว ตัวเอฟเอฟเลยนะครับนี่ โอ้ ตายสนิทนะครับ ออกเลยบ่ได้ ใส่ปั๊มมุดเอานะครับอยู่โต้เสือก <laughs> อยู่หมองเสือกก็ดี นี่ปลาชะโดนะครับนี่ เอาให้เรียกว่านี้ อ้าวผลงานมื้อนี้นะครับโอ้ตัวใหญ่มันเด้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับนี่ แล้วนะครับ ว้าวเอาปักเอามือเขาไว้นะครับจุดยิงนะครับนี่เขาตรงนี้ จุดยิงนะครับจุดยิงที่แรกนะครับปลามันหันข้างนะครับมันเอียงข้าง มันทะลุฝั่งนี้นะครับสำหรับจุดซ้ำ <laughs> ไม่โดนสักลูกนะครับนี่เข้าลำตัวนะครับจุดซ้ำนะครับ ยิงเข้าลำตัว จุดซ้ำนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวต้มเศร้านะครับมันนี่ตัวเขียวงามเลย มาครับนาโตโต้ครับโตโต้เป็นคนมุดนะครับ นาโตโต้นะครับเป็นคนมุดนะครับ สุดยอดสุดยอด ต้มเสาต้มเที่ยงนะครับวันนี้มากินต้มน้ำกันเด้อพี่น้องเลย
แบบจุดที่หัวมัน
อ้าว location ห่างนะครับ เดี๋ยว จะเห็นตอนซ้ำนะครับซ้ำอุตลุดเลยนะครับมีห่างครับ location นะครับห่างคนนี้ <laughs> ซ้ำเป็นซ้ำนะครับ นี่ครับ ห่างตัวหมด คนหมดนะครับคนหมดไปเอาถิ่นทุนไว้นะครับเสือกเข้าสระเสือกทุนห้อง ขึ้นมาแล้วหาดู หาดู ประมาณ6 โลนะครับไซส์นี้นะครับ ไซส์6นะครับไซส์6
หกบวก
ไซส์6บวกนะครับ ตัวอย่างเบ้อเลยนะครับนี่ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ โอ้นี่
ระยะที่
จุดซ้ำ <laughs> จุดซ้ำ <laughs> ถือกอยู่นี่นี่เด้นี่ถือเขานี่จุดซ้ำถือจังลูกหนึ่งลูก เออตัดกระดูก
ต้นจืดยัง
ถือกยิ่งละ
อย่าบอกงั้นคือลูกหนา
เออถือกยิ่งถาก <laughs> ถือกยิ่งตาโอ้ใหญ่เนี่ยมึงนี่ โอ้ตัวใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่เลยนะครับนี่จับ อย่างใหญ่เลยนะครับปูเหรอ โอ้
แขนจุดสั้น
ไซส์6นะครับไซส์6นะครับ ชะโดไซส์6ไปนะครับไปหากี่ต้มนะครับบันพี่น้องเลยขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาลุ้นนะครับเจอชะโดลีลานะครับ ที่เข้ามารับชมในสัมมะปี๋ลูกอีสานนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สายล่าสายยิงนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย